อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 เนี่ยเป็นปัญหาไม่ใช่แค่ปัญหาประเทศไทยหรือปัญหาประเทศจีนแล้ววันนี้ระบาดไปทั่วโลกเพราะฉะนั้นมันต้องส่งผลให้ภาคอุตสาหกรรมภาคเศรษฐกิจเรามีปัญหาอย่างแน่นอนผมเองในนามประธานสภาอุตสาหกรรมก็รีบนะครับเป็นห่วงและสมาชิกเราก็มีความกังวลเรื่องนี้มากเราเองได้มีการจัดตั้งศูนย์ BCP ของสภาอุตสาหกรรมแต่ไม่ใช่เพื่อองค์กรของเราเพื่อสมาชิกทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะแบ่งงานของเราเป็นส่วนๆส่วนแรกก็คืองานที่เราจะต้องช่วยเหลือสมาชิกมีอะไรบ้างวันนี้เนี่ยข้อเสนอแนะต่างๆของสมาชิกเรารวบรวมทุกเรื่องไม่ว่าจะปัญหาของผู้ใช้แรงงานปัญหาของอุตสาหกรรมของสมาชิกเองนะครับปัญหา เกี่ยวกับภาครัฐทั้งหลายเนี่ยเรารวบรวมแล้วก็นำเสนอให้ภาครัฐทราบเราก็ทยอยมีการแถลงข่าวนำเสนอให้ภาครัฐทราบเป็นระยะระยะ อีกสิ่งหนึ่งก็คือว่าการที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการหรือลูกจ้างก็ดีจะมีความสะดวกสบายหรือมีความแก้ไขปัญหาลักษณะนี้ยังไงเราเองเนี่ยก็มีการจัดตั้ง BCP เนี่ยให้ความรู้กับสมาชิกเราทั้งหมดเนี่ยว่าการที่จะต้องป้องกันไวรัสควรจะทำยังไงบ้างนะครับตั้งแต่มาตรการต่างๆเรามีวิเคราะห์มาตรการตั้งแต่ ทุกโรงงานควรจะทำไงเพื่อแก้ปัญหาไวรัส ด้วยเราเป็นผู้ผลิตในภาคอุตสาหกรรมทั้งหมดเราก็ระดมกลุ่มสิ่งทอกลุ่มเครื่องนุ่มห่มว่าจะทำไงเมื่อหน้ากากมันขาดตลาดวันนี้เองเนี่ยโดยเฉพาะโรงพยาบาลสถานที่ต่างๆมันขาดตลาดไปมากสภาอุตสาหกรรมก็ร่วมกันผลิตนะครับหน้ากากออกมาเป็นหน้ากากผ้านะครับซึ่งส่งให้กับภาคเอกชนโดยเฉพาะโรงพยาบาลเราเห็นความลำบากของโรงพยาบาลตอนนี้หน้ากากไม่พอตอนนี้เราก็ได้บริจาคไป 100,000 ชิ้นทำเสื้อ PPE นะครับเพื่อจะป้องกันโรคให้กับมูลนิธิอีก 1,000 ชุดนะครับนอกนั้นเนี่ยเรายังพยายามที่จะผลิตเพื่อจะป้อนให้กับรัฐบาลอีก 10 ล้านชุดนะครับให้กับกระทรวงอุตสาหกรรมเพื่อจะนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราคำนึงถึงทั้งภาคเอกชนทั้งผู้ประกอบการรวมทั้งลูกจ้างโดยลูกจ้างเราก็มีข้อเสนอให้กับภาครัฐหลายๆหัวข้อซึ่งต้องยอมรับและขอบคุณในภาครัฐที่มีมาตรการออกมาเร่งด่วนในหลายๆหัวข้อเช่นเดียวกันที่ช่วยเหลือไม่ว่าทางด้านการเงินทางด้านลูกจ้างให้กับสภาอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นสภาอุตสาหกรรมวันนี้เองเนี่ยนอกจากที่เราจะทำเรื่องนี้ บทบาทของภาคเอกชนซึ่งไม่ใช่มีแค่สภาอุตสาหกรรมแห่งเดียวมีกกล.ซึ่งเราร่วมกับทางหอการค้ากับสมาคมธนาคารทั้งสภาอุตสาหกรรมเป็นกกล.เราเพิ่งแถลงข่าวกันนะครับวันนี้เองเนี่ยการแถลงข่าวเราก็คือว่าเราทั้ง3สถาบันเนี่ยมีมาตรการที่ขอความช่วยเหลือกับภาครัฐรวมทั้งขอบคุณภาครัฐ วันนี้เรามีการแถลงข่าวที่สภาอุตสาหกรรมโดยทั้ง3แห่งเนี่ยเราได้เชิญ ผู้บริหารต่างๆนะครับโดยเฉพาะผู้บริหารใหญ่ๆร่วมกันทำ video conference ด้วยกัน ซึ่งประกอบด้วยไม่ว่าคุณถาปนะจากไทยเบฟคุณรุ่งโรจน์จาก SCG นะครับคุณชาติสิริโสภณมานิตจากแบงก์กรุงเทพคุณอิสระว่องกุศลกิจจาก มิตรผลนะครับคุณสนั่นจากศรีไทยเหล่านี้เป็นต้น เพื่อมาช่วยกันให้ความคิดเห็นนะครับนอกจากเรา3คนซึ่งมีผมคุณกลินคุณปรีดีจากสมาคมธนาคารไทยคุณกลินจากหอการค้าและผมเองจากสภาอุตสาหกรรม รวบรวมปัญหาว่าโรงงานมีโรงงานใดบ้างที่ยังไม่ควรจะปิดถึงมีมาตรการอะไรบ้างออกมาเราไม่ควรจะปิดนะครับเพราะโรงงานมีจำนวนเยอะมันเป็น supply chain เกี่ยวกับการอุปโภคบริโภคทั้งหลายมันมีความจำเป็นสถานประกอบการอะไรที่ไม่ควรปิดอย่างเช่นร้านขายยาเวชภัณฑ์ร้านอาหารธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตรเป็นต้นนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่เราพยายามนำเสนอเพราะฉะนั้น ใน Channel ของ FTI Channel เนี่ยเราจะพยายามที่จะนำข้อข่าวสารเกี่ยวกับภาคอุตสาหกรรมในแต่ละครั้งในแต่ละจังหวะที่มีความจำเป็นและมานำเสนอให้ทุกท่านทราบนะครับก็ต้อง ขอให้ทุกท่านได้ติดตามรายการนี้ต่อไปขอบคุณครับ